สวัสดีครับ วันนี้พี่จะมาสอนนะครับ วิธีไต่แรงแบบทีมนะครับ ก่อนอื่นเราต้องมีทีมที่ดีนะครับ ไปดูกันเลยว่า จะทำแบบไหนฝากกดไลค์เป็นกำลังใจด้วยครับ ไปดูในเกมกันเลยไป เดี๋ยวกด ลงแรงเราต้องเอาแผนที่เสบียงมานะครับ เพื่อต้นเกมเราจะได้มีปืน ไว้ป้องกันตัวนะครับ ดีกว่าไปวิ่งฟาร์ม
หนูไม่ได้ออก
ได้ปืนแล้ว
เห็นไหมครับ
พ่อดูดิ
เขาจะไปชูเพื่อนเขาครับ
ใครขับรถไม่เห็นมีใครขับรถเลยพ่อ
อุ้ยพ่อโดนเดี๋ยว ชูพ่อหน่อยเร็ว
ไม่หนูจะจุบได้
สวยสวยเพื่อนสวย
จุบไปยิง
ขอบคุณนะ
พ่อมันไปอยู่ตรงไหน หนูชอบกินเค ตอนนั้นหนูจะเอาให้
เดี๋ยวจะออกไปเดี๋ยวจะออกไป เฮ้ยมีตัวข้างหลัง เดี๋ยว
พ่อมาจุบหน่อย
ขอบคุณนะ
โอ้ย พ่อ อีกทีนึงเพื่อน
ขอบคุณนะ
ลูกหมีตุยเลย
เพื่อนอย่าเก็บเอเคไปนะ
เห็นไหม อุ้ยตั้งไอ้บอไม่ทัน โอ้โห ฝั่งซ้ายก็มีคน หมดที่
พ่อเรายังไม่ได้ยิงอะไรเลยเอาใหม่เอาใหม่ ไป
นี่ไงครับทริคเล็กๆน้อยๆบวกแน่นอน มาครับเดี๋ยวไปดูกันในเกม ทำตามพี่เลยครับบวกแน่นอนครับทุกเกม ทำตามพี่ครับสำหรับคนที่เล่นไม่เก่งครับ
ก็คือน้องไอเดีย
บวกแน่นอนครับ ขึ้นแดงแน่นอนครับ
ได้ปืนแล้ว
มาเอาปืนกับพ่อนี่มาข้างบนนี่ ได้ปืนแล้วมาเร็วข้างบน ได้ปืนหรือยัง
ยัง
ต้นเกมเรามีแผนที่ทะเบียนเราก็จะได้ เหรียญมาเยอะหน่อย
ขอโทษ
มาครับมาแคมป์กันดีกว่าครับ มา ทุกคน มานั่งแอบตรงนี้ สบายครับ นี่ครับนั่งแคมป์ได้นานๆครับตรงนี้เห็นไหม นานจัด ไม่มีใครเห็นนะครับ โอ้แต่มีคนชุบวงครับตรงนู้น เราไม่ยุ่งครับเรารอท้ายเกมครับเราไปหา damage ท้ายเกมครับ ตอนนี้เราก็แอบไปก่อนครับ ข้างหน้ามีคนนะ นั่งแอบดีนะดูฝั่งหลังด้วยนะ เราต้องดูดีๆครับ เรารอวงมาเอ้ยอย่าตั้งไอ้บอ ฟันเลยฟันทิ้งอย่าตั้งอย่าตั้ง คนเห็น มาตามพ่อมา เราอยู่ในวงนะไม่เป็นไรตอนเนี้ย ตรงนี้ดีสุดแล้ว อย่ายืนอย่ายืนเดี๋ยวอย่ายืน มันไป airdrop มา อย่าไปยุ่งกับมัน
ทำไมอ่ะ
เรารอวงก่อน นู่นไปนู่นแล้ว
ขอของหน่อย
ปกป้องไอเดียเฉย โดนเข้าแล้ว รอจังหวะนะ เตรียมยิงพร้อมกัน ยิง
พ่อ
ขอบคุณนะ
ดีครับให้เลย
ขอบคุณนะ
นั่งดิ นั่ง มีคนขึ้นมาข้างหลัง นี่มันบวกกันอยู่มันบวกกัน ปล่อยมันสู้กันไป ชุบ ชุบ พอดีหน่อย ชุบพอดีหน่อย
ขอบคุณนะ
ได้แล้วหนึ่งคิวนี่ไง ไว้ท้ายเกม
เราให้เดียวหน่อยเดียวจะดูหน่อย พ่อ
ขอบคุณนะ
มันมา
เดี๋ยวพอดีพอดีครับจ้า
โอ้โห ตุยเลยครับ นี่ไงครับ โห เกมตึงจัด โอ้โห มันมาคนเดียวด้วย นี่ไงครับ เล่นแบบนี้บวกแน่นอนครับ โอเคครับ สำหรับคนที่เล่นไม่เก่งแล้วอยากขึ้นแดง ทำตามพี่ได้เลยครับ รับรองบวกแน่นอน แรงแดงอยู่ไม่ไกลครับ สำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับ
ก็จะสร้างเป็นน้องไอเดีย